แต่คุณรู้ไหมว่าในความคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันเจือปนด้วยสารพิษ นั่นแหละคือทำให้ชีวิตมันติดไว้ที่เดิม
อื้อหือ
และการเจือปนด้วยสารพิษของความคิดถึงเนี่ยในความคิดถึงเนี่ยมันมีความเจ็บปวด
แทงมาก
เวลาที่คุณอยู่ห่างกับคนรัก คุณคิดถึงคนรัก คุณคิดว่าความคิดถึงนั้นเป็นการแสดงออกถึงความรัก แต่บางทีคุณคิดถึงด้วยความระแวง คิดถึงด้วยความกลัว คิดถึงอนาคตที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน รู้สึกสั่นคลอนในหัวใจ แต่เราเข้าใจผิด เราเข้าไม่ถึงไอ้ความรู้สึกลึกๆๆๆๆที่มันอยู่ในระบบจิตเนี่ย แล้วเราก็กวนมันกวนมันจนขุ่น แต่ไอ้ความรักเวลาที่บางทีเราเห็นหน้าคนรักอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกชื่นใจ มันชโลมหัวใจนิดนึง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยระบบจิตเนี่ยมันเสพติดความทุกข์ไปเรียบร้อยแล้ว มันเจือปนยาพิษกันไปแล้ว ประเด็นก็คือว่าทำไมความรักไม่สมหวัง การเงินความสัมพันธ์ต่างๆมันไม่โอเค เพราะเราไม่เห็นการสั่นสะเทือนยาพิษตรงเนี้ย การจูนเนี่ยเป็นวิธีการที่มันยอดเยี่ยมมากๆในยุคสมัยเนี้ยนะครับ เพราะว่าเรามีเวลากันน้อย การปลีกวิเวกของเราไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขาปิดวาจาเนี่ยเราทำได้น้อย เพราะโซเชียลเดี๋ยวนี้ทำให้ทุกอย่างมันเร่งรีบกันหมดจิตฟุ้งซ่านกันเยอะมาก กระบวนการจูนก็คือวันนี้การที่เราเข้าไปรู้สึก และความรู้สึกนั้นสามารถแยกแยะออกมาได้ว่ามันมีสารพิษเจือปนไหม อะไรคือความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ถ้าคุณเข้าไปถึงความรักแท้จริงๆ ผมจะบอกให้ว่าอ้าวอย่างมีมีเคสหนึ่งทำมาหากินตลอด แต่สามีอยู่อยู่คนละที่ สุดท้ายมา private coaching แล้วก็ฝึกเป็นเพื่อนเรานี่แหละ ฝึกในคอร์ส สามสิบ วัน ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำจนเกินเป็นร้อยวัน สิ่งที่เธอได้คืออะไรรู้ไหม เธอเห็นตัวเอง เธอเห็นการตระหนักรู้ว่า ต่อให้เธออยู่ตรงนี้ทำมาหากิน เงินไม่เคยเติมเต็มชีวิต เงินน่ะมันได้ แต่ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับสามี ทำไมไม่ไม่ให้ลูกอยู่ด้วยกัน ลูกต้องแยกแยกกัน สามีกับเธอก็แยกกัน Family หรือครอบครัวมันไม่ได้เติมเต็ม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ธรรมดาสามัญมากๆ แต่อะไรก็ตามที่จิตเราไปยอมรับกระบวนการเหล่านี้ มันจะเป็นเรื่องจริง และมันจะเกิดขึ้นตลอดกาล และคุณจะต้องอยู่อย่างจำนน อยู่อย่างคนที่แบบไม่มีทางเลือก สุดท้ายต้องเลือกทางที่จริงๆ แล้วก็ไม่อยากจะเลือก